ก็สวัสดีครับผู้ชื่นชอบสาวรถถังทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับ เกม Girl Panzer Dream Tank Match ของ PS4 นะครับ ก็ดูที่IS-2 อันสวยงามคันนี้ได้เลยนะครับ ก็ผมได้ทำการแต่งรถไว้แล้วนะครับ ก็ได้ใส่จิตวิญญาณของบับด้าไว้อย่างเต็มที่นะครับ มี ธงของบับด้านะครับ มีหมายเลข 15 มีภาพติดอยู่ที่ท้ายเครื่อง ติดไปทำไมก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ ทาสีเป็นของบับด้านะครับ แล้วก็ติดท่านคายูชาไว้ด้านหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ สมกับเป็นรถถังของโรงเรียนบับด้านะครับ ก็สามารถเอาไปลุยได้ที่ไหนก็ได้ไม่อายใคร มีจิตวิญญาณของโซเวียตอยู่เต็มเปี่ยมนะครับ ปัญหามีอยู่ข้อเดียวคือ รถถังคันนี้ ไม่ใช่ IS-2 ครับ รถถังคันนี้คือ ไทเกอร์2นะครับ เป็นรถถังเยอรมัน ก็อย่างที่เห็นนะครับ ในเกมนี้เราสามารถจะ แต่งองค์ทรงเครื่องรถถังของเราให้เป็นสีไหนก็ได้ แล้วก็เอา decal มาแปะได้นะครับ ก็ พูดถึง decal แล้ว ผมก็จะมาลองแปะ decal ให้ทุกคนดูนะครับว่า รถถังของเกมนี้สามารถเปลี่ยนอะไรได้บ้าง ก็ อย่างว่านะครับ ตอนแรกก็เป็นรถถังของคุโรมิเนะนะครับ ก็เราจัดการเปลี่ยนสีเปลี่ยน decal อะไรแบบ เรียกว่าแทบจะจำกันไม่ได้เลยนะครับ ก็ มีทั้ง decal ที่เป็นรูปสติกเกอร์ แบบนี้นะครับ แล้วก็ decal ที่เป็นตราโรงเรียน เป็นสัญลักษณ์ประจำตัว แล้วก็เป็นรูปแบบแนวตรงแบบนี้ก็มีนะครับ นี่ท่านเป็ดท่านเป็ด ก็ของแต่ละทีมก็จะมีให้เลือกแปะนะครับ จะเห็นว่า ช่องสติกเกอร์ของผมว่างอยู่เยอะมากเลยนะครับ เพราะว่า มันมีปัญหาในการเก็บสติกเกอร์นิดหน่อยครับสาวช่างก็มา นี่ ครับ แล้วก็มาถึงคำถามที่ว่าทำไมเราถึง เก็บ decal ยากนะครับ เพราะว่าเกมเนี้ย วิธีเก็บ decal ก็คือเราต้องไปยิง โบโกะ ที่อยู่ตามฉากนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะลองหันไปหาโบโกะให้ดูครับ ฮะ จำได้ใช่ไหมครับว่านางเอกเกมนี้ชอบโบโกะขนาดไหน แล้ว การที่เราจะเล่นไปแล้วต้องยิงโบโกะเนี่ย คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ นั่นแหละครับ
わかりました。
ถ้าถามว่าใครเป็นคนทำมาโฮเสียใจก็ตอบได้เลยว่าข้านี่แหละ ใช่ไหม
前進して
ถ้าพูดอย่างนั้นนี่สงสัยไอ้
敵車両を発見しました。
แฟนๆมาโฮนี่ สวมวิญญาณจอห์นวิกมาถือดินสอมาไล่ฆ่ากูแง่เลยนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะทำการวิจัยด้วยกันเลยว่า มันมีใครคนไหนไหมที่จะไม่เสียใจเวลาที่โบโกะถูกยิงนะครับ มาลอง ออกจากเกมกันครับ แล้วก็มาลองเปลี่ยนคนใหม่มาสู้กัน เอาละครับสำหรับการทดสอบต่อไปนะครับ เราก็จะเอาคุณพี่นะครับมาโฮนิชิซุมิมาใช้นะครับ เพื่อจะทดสอบดูว่า ถ้าให้มายิงโบโกะแล้วสาวแกร่งอย่างคุณมาโฮจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เอาละครับเราก็มาถึงจุดที่โบโกะอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะหันไป
ボコ発見。
มาโฮเห็นโบโกะแล้วนะครับ แล้วดูกันว่า ถ้าเรายิงโบโกะแล้วมาโฮจะมี ปฏิกิริยาอย่างไรนะครับ 1 2
撃て。仕方ない。これもルールだ。
เหมือนจะไม่ค่อยชอบนะครับ
撃て撃て。
ต่อไปนะครับก็ เราจะมาทดลองด้วยการใช้ ดูเช่มายิงโบโกะนะครับ อยากรู้ว่า
前進だ。
สาวเท่อย่างท่านดูเช่เนี่ยจะเป็นยังไงเมื่อต้องมายิงตุ๊กตาหมีนะครับ นะครับ เราก็มาถึงจุดที่เจอโบโกะแล้วครับ ก่อนอื่นหันปืนไปที่โบโกะก่อนครับ
見つけたぞ、ボコだ。
เจอโบโกะแล้ว แล้วก็ลองยิงนะครับ
撃て撃て。
เงียบกริบ
装填完了。
ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ
右方向から砲撃を確認。撃て撃て。なんか痛そうだな。
เอาละครับต่อไปเราก็จะมาลองเล่นท่านนิชินะครับว่า ท่านนิชิที่ไม่น่าจะรู้จักตุ๊กตาหมีเพราะว่าเป็นสิ่งของจากต่างประเทศนะครับ จะมี อาการยังไงเมื่อต้องมายิงตุ๊กตาหมีนะครับ ก็ ใน
敵車両発見。
เรื่องของ Girl Panzer ภาคปกติเนี่ย แก๊ง ชิฮาตันนี่จะโผล่มาเหมือนเป็นตัวฮานะครับ แต่ว่าในภาคเกมเนี่ยเป็น นางเอกได้ง่ายๆเลยครับ เนื้อเรื่องดีมาก แล้วก็ทำตัวน่านับถือสุดๆเลยนะครับ นะครับ ก็มาเจอกับโบโกะของเราแล้วก็มาลองดูกันว่าท่านิชิจะรู้จักโบโกะไหม แล้วก็ถ้ายิงโบโกะจะเป็นยังไงนะครับ
何なんだこれは。
กะแล้วว่าต้องมารู้จักนะครับ ถามเลยนะครับ อะไรนั่นน่ะ ลองยิงดูครับ
撃っていいんだよな。
โอ้ยิงมันได้ด้วยแหละ
装填完了。
ถ้าทางจะแปลกใจอยู่นะครับ
前進しろ。
ลองไปตัวต่อไปดูครับ นะครับ ก็มาพบกับโบโกะตัวต่อไปแล้ว คราวนี้เราก็จะลองมายิงเหมือนเดิมนะครับ
何なんだこれは。
なんかかわいそうだな。
ช่างน่าสงสารเหลือเกิน ก็ใจดีสมเป็นท่านนิชินะครับ ตัวต่อไปก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลย
なんかかわいそうだな。
สงสารเหมือนเดิมนะครับ
装填完了。
เอาละครับ หลังจากผ่านมาหลายคนแล้วนะครับ ก็ยังไม่สำเร็จเลย เพราะว่าแต่ละคนก็จะสงสารโบโกะกันหมดเลยนะครับ เพราะงั้นเราก็มาลองกันที่คนที่น่าจะ เรียกว่า ใจบาปที่สุดในเนื้อเรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ルールは特別なものとなっているから
ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ ขานี้แน่นอนครับ
注意してね。
は
それでは
人生の大切なすべてのことが詰まってるんだよ。
試合を始めます。
มาลองดูกันนะครับว่าคุณมิกะถ้าต้องมายิง
前進だ。
ตุ๊กตาโบโกะผู้น่ารักจะมีอาการเป็นอย่างไรนะครับ มาเข้าสู่การทดลองไปด้วยกันได้เลยนะครับผม ปิดฝาก่อน
敵はどこにいるんだろうね。
นะครับเราก็มาพบกับโบโกะอีกแล้วนะครับ ก็เราจะมาลองยิงกัน ลองเล็งก่อนครับ
なんとも言えないデザインだね。
ดูเหมือนมิกะจะไม่ค่อยชอบดีไซน์ของโบโกะนะครับ เราก็ลองยิงดูเลย
プータ、これを撃つことに何か意味があるんだろうか。
そうしないとアイテム。
ก็
敵はどこにいるんだろうね。
ถ้าอยู่กันครบทีมมิกะก็จะคุยกับเพื่อนในทีมนะครับ ว่าทำไมเราต้องยิงไอ้ตัวโบโกะนี้ด้วย ไอ้คุณเพื่อนก็จะบอกว่า
前進だ。
ก็เพื่อจะเอาไอเทมไง
敵車両発見。
ไปกันต่อนะครับ
被弾。
ครับแล้วเราก็มาพบกับโบโกะตัวที่2ของมิกะนะครับ
ボコ発見。
あ、本当だ。
เจอโบโกะแล้ว โอเคครับยิงเลย
プータ、果たしてこれは撃っていいものなのかな。
เรายิงใส่มันได้ใช่ไหมเนี่ย อ้าว เดี๋ยว ล้อหลุดนะครับ พอล้อหลุดปั๊บ กด skill เลยครับ ถอดล้อ เรียบร้อย ถอดสายพานนะครับ วิ่งด้วยล้อ ตอนนี้ก็จะ drift แบบแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถ้ามา
なんなのよ。
drift ฉากนี้ก็ตกเขาเอาง่ายๆง่ายๆเลยนะครับ ก็สรุปว่าถ้าใช้มิกะนะครับ มิกะจะถามว่ายิงไปเพื่ออะไร แล้วก็ถ้าไม่เอาลูกทีมมาก็จะจบแค่นั้น แต่ถ้าเอาลูกทีมมาด้วยลูกทีมก็จะตอบว่ายิงเพื่อเอาไอเทมนะครับผมก็ แล้วแต่คนไปนะครับ นะครับ แล้วก่อนที่คลิปมันจะยาวเกินไปจนไม่สามารถอัพลง YouTube ได้นะครับ เราก็มาเจอกับนักฆ่าโบโกะในตำนานนะครับ เป็นคนที่เมามันกับการสังหารโบโกะเป็นอย่างมากนะครับ ก็คือคุณ
敵はどこに？
ลูคูลิลินี่เองนะครับ ก็
こんにちは。
เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าเวลายิงโบโกะได้แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ
前進よ。
มีอาการเป็นอย่างไรนะครับ เราก็มาถึงเนินที่เราจะพบกับโบโกะตัวแรกแล้ว เดี๋ยวเราจะลองเอาเป้าไปทาบกับโบโกะนะครับ ดูว่าคุณลูคูลิลิจะพูดยังไงนะครับ
ボコっ
โบโกะนั่นมันอะไรวะน่ะ ยิงเลยนะครับ headshot เลย
何が出る？
อ้าวมีอะไรออก
装填完了。
มาจากโบโกะตัวนั้นด้วยนะครับ ก็นั่นแหละครับ รู้สึกจะดีใจมาก หรือเปล่า นะครับ ต่อไปก็เป็นโบโกะตัวที่2ของเราในรอบนี้นะครับลองยิงเลยครับ
何が出る？
ฮะมีอะไรเด้งออกมาด้วยละ
装填完了。
ไม่เป็นไรครับอย่างคำพูดเดิมครับไปต่อกัน โอเคครับมันมีโบโกอีกหนึ่งตัวอยู่ตรงโน้นนะครับลองไปยิงตรงนู้นก่อน
ボコ発見よ。よし、当たった。
เยี่ยมมากยิงโดนด้วย นั่นแหละครับถึงได้บอกว่าคนนี้ ไม่มีอารมณ์สงสารโบโกะเท่าไหร่เลยนะครับก็ ไม่ใช่ว่า
あまり攻撃、試合終了。
ทีมปาร์ตี้น้ำชาคนอื่นจะไม่สงสารนะครับสำหรับ ดาจิลิงแล้วก็เปโกะก็จะ สงสารอยู่พอสมควรนะครับแต่จะมี คนนี้แหละที่ รู้สึกจะมีอารมณ์ดีใจกับการยิงเปโกะกับการยิงโบโกะนะครับก็ นั่นแหละครับก็ใครสนใจก็ลองซื้อมาเล่นได้ครับใน PS4 ใน Nintendo DS ครับแล้วแต่ท่านเลยครับผม ก็ วันนี้ขอจบการ ทดลองไปเท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ และสำหรับแฟนๆอลิสนะครับก็ ไม่ได้ลืมนะครับ แล้วก็ เราก็อย่าลืมกันด้วยว่าอลิส ก็ชอบโบโกะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น
ボコ。
เอาจริงเหรอครับ
各自の判断に任せる。
ไม่เอาดีกว่าเนอะเดี๋ยวแฟนๆเขาจะด่าเอาเนอะ
頑張れボコ。
เนอะ